สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ไอก็มีเทคนิควิธีการถอดฟิกเองง่ายๆที่บ้าน ฉบับคนไม่มีเวลามาที่คลินิกค่ะ นี่ก็เป็นเวลา เจ็ด วันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถอดฟิกกันจะได้เห็นว่าทรงจมูกเนี่ยเป็นยังไง และนี่นะคะก็คืออุปกรณ์ที่ไอจะใช้วันนี้ค่ะ นี่อย่างแรกนะคะ ก็เป็นผ้าก๊อซชุบน้ำค่ะ อันนี้ชุบมาเรียบร้อย แล้วก็ cotton bud ค่ะ นี่เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะใช้ผ้าก๊อซนะคะที่เปียกน้ำนะคะ มาชุบแผ่นฟิกให้กลายเป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้เลยค่ะ ใช้ cotton bud นะคะที่ชุ่มน้ำแบบนี้ ทาตรงบริเวณขอบที่เราจะลอกค่ะ จะช่วยทำให้เราเนี่ยลอกได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใช้สองมือของเราค่ะ ค่อยๆแงะตรงเส้นที่อยู่ตรงปลายจมูกตรงนี้นะคะขึ้นมาค่ะ เรามาเริ่มกันเลย นี่นะคะ ค่อยๆค่อยๆแบบนี้นะคะ ค่อยๆดึงเบาๆแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะแท้ดา เป็นยังไงบ้างคะสวยไหม ขอชมแป๊บหนึ่งนะคะ สวยมาก เชื่อไหมคะเนี่ยว่าเพื่อนๆที่อยู่ที่บ้านนะคะ ก็สามารถที่จะถอดฟิกเองง่ายๆแบบไอได้เลยค่ะ
วิหนูทำไมจมูกมันไม่บวมเลยเนาะ
ใช่ค่ะ จมูกไม่บวมเลย คือไม่บวมตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ วันแรกวันที่สองวันที่สามคือหน้าแบบนี้เลย คืองงมาก คุณหมอเก่งมากจริงๆค่ะ ตอนนี้ก็คือพอใจกับทรงจมูกมากเลยค่ะ สวยไหมคะทุกคน